คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีภารกิจนะคะโดยไปร่วมแถลงผลการยึดโทลูอีนนะคะซึ่งเป็นเคมีภัณฑ์ที่เป็นวัตถุอันตรายประเภทสามตามพรบวัตถุอันตรายจำนวนถึงเก้าสิบตันนะคะที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังโดยพบค่ะว่าปลายทางนั้นนะคะเตรียมที่จะส่งไปอย่างเมียนมา ที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการสืบสวนและตรวจยึดสารโทลูอีนเคมีภัณฑ์ที่เป็นวัตถุอันตรายประเภทสามตามพรบวัตถุอันตรายปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จำนวน เก้าสิบ ตันหลังจากที่มีพลเมืองดีนะคะแจ้งเบาะแสว่ามีการนำเข้าสารโทลูอีนจำนวน เก้าสิบ ตันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและจะนำส่งต่อไปยังนครย่างกุ้งสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าโดยมีต้นทางมาจากเมืองปูซานเกาหลีใต้ขึ้นที่ท่าเรือแหลมฉบังนำผ่านประเทศไทยและจะออกที่ศุลกากรแม่สอดจังหวัดตาก กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะได้ทำการสืบสวนและประสานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังเพื่อขอความร่วมมือตรวจสอบสินค้าสารโทลูอีนพบประเด็นที่น่าสงสัยนำสู่การตรวจยึดโดยบริษัทผู้สั่งซื้อสารโทลูอีนก็คือบริษัทอินเตอร์เวิลด์ซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงย่างกุ้งเมียนมาพบว่าบริษัทนี้นะคะไม่มีอยู่จริงและไม่มีการขออนุญาตนำเข้ากับทางการเมียนมาแต่อย่างใดโดยได้สั่งซื้อกับบริษัทฮันวาประเทศเกาหลีใต้โดยขนส่งทางเรือจากเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสินค้านะคะได้มาถึงที่ท่าเรือแหลมฉบังเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการนำสินค้าผ่านประเทศไทยครั้งนี้ดำเนินการโดยบริษัท พี เอส พี Logistics ประเทศไทยซึ่งจดทะเบียนเป็นผู้ขอถ่ายผ่านแดนเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมโรงงานอุตสาหกรรมพบว่าบริษัทดังกล่าวนี้นะคะนำสินค้าผ่านแดนมาครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกและสินค้านี้จะออกจากประเทศไทยที่ด่านศุลกากรแม่สอดไปยัง สหภาพเมียนมา กระทั่งเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เองค่ะกรมศุลกากรกรมโรงงานอุตสาหกรรมและกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ร่วมกันตรวจสอบพบว่าการนำผ่านสารโทโลอีนไม่ได้รับอนุญาตจึงแจ้งข้อหานำผ่านสารอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบวัตถุอันตรายปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และดำเนินการตามกฎหมายศุลกากรโดยสารโทลูอีนนี้นะคะที่ยึดได้ก็จะตกเป็นของแผ่นดิน ทั้งนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีท่านได้สั่งการให้การปราบปรามยาเสพติดนั้นต้องเด็ดขาดพร้อมทั้งสั่งการให้ขยายผลในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ขณะนี้กำลังออกหมายเรียกบริษัทที่นำเข้าเนื่องจากว่าสารเคมีนี้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดหลายชนิดแม้ว่ามูลค่าตอนนี้ไม่กี่ล้านแต่ถ้าเข้าสู่กระบวนการผลิตก็จะมีมูลค่าหลายหมื่นล้านและขอชื่นชมการปฏิบัติการครั้งนี้หลังจากนี้ก็จะต้องมีการจัดการขั้นเด็ดขาดพร้อมดูแลสวัสดิการสวัสดิภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่แม้ว่าจะต้องใช้กำลังในการตอบโต้เพื่อเป็นการยกระดับการปราบปรามยาเสพติดก็ตาม
ตรวจค้นได้สารตั้งต้นของการผลิตยาบ้ายาไอซ์โคเคนนะครับคือชื่อโทลูอีนเมื่อกี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วมีการ test มีการพิสูจน์ได้แล้วนะครับโดยที่ผู้นำเข้าเข้ามาเนี่ยไม่เคยนำเข้าสารชนิดมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นชัดเจนครับ เราก็เป็นทางผ่านมาจากเกาหลีจะไปอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับตอนนี้ก็ได้มีการสั่งการให้มีการขยายผลเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็มีการออกหมายเรียกตัวนะครับบริษัทที่นำเข้ามานะครับเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะนี่ถือว่าเป็นสารตั้งต้นของการผลิตยาเสพติดอีกหลายๆชนิดนะครับมีจำนวน เก้าสิบ ตันนะครับถึงแม้มูลค่าไม่มากก็ตามถึงไม่กี่ล้านบาทแต่ท่านครับถ้าเกิดสารนี้สามารถหลุดไปถูสู่แหล่งผลิตได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโคเคนเนี่ยหลายพันกิโลนะครับหลายพันกิโลมูลค่าเป็นหมื่นล้านนะครับ หลายหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็จะกลับมาเป็นวังวนอุบาทมาให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงนะครับแล้วก็ แล้วก็เราก็ต้องทำอะไรอย่างจริงจังต่อไปสำคัญมากกว่านั้นคือเรื่องเรื่องของการขยายผล